สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เจอร์เกนคล็อปเผยซีซั่นหน้าชี้แมนซิตี้เต็งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลได้มีการเผยถึงเป้าหมายของทีมในซีซั่นที่จะมาถึงพร้อมยกให้คู่แข่งอย่างแมนซิตี้เป็นทีมเต็งที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอง อย่างไรก็ตามเจอร์เกนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่าง Sky Sports ว่าเป้าหมายของเขาในซีซั่นนี้คือการพาทัพหงส์แดงไปจบในพื้นที่ท็อป 4 ให้ได้เพื่อคว้าพื้นที่แชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้กุนซือคนเก่งของลิเวอร์พูลยังยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่นำทัพโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือสมองใสเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษไปครอง ซึ่งเจอร์เกนคล็อปนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้นะครับว่าโอ้พระเจ้ามันเป็นการแข่งขันที่หนักหน่วงมากเลยล่ะ นี่แหละแชมป์พรีเมียร์ลีกผมมองไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายเข้าวิน แต่ผมรู้สึกว่า ผมมองอย่างไรก็แมนซิตี้จะต้องเป็นแชมป์ในท้ายที่สุด และไม่มีใครที่จะเป็นคู่แข่งของเขาได้ หากพวกเราไม่ได้มาสอดแทรกมาคว้าแชมป์ผมว่าแมนซิตี้คงจะมีการคว้าแชมป์ต่อเนื่องถึง 6-7 ฤดูกาลเลย ซึ่งมันบ้ามากมันเกิดขึ้นแล้วในประเทศนี้ ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของเจอร์เกนคล็อปนะครับออกมาในลักษณะเชิงคล้ายกับศึกจิตวิทยานะครับที่โยนความกดดันมาให้ฝ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับจะมีการดวลกันนะครับในเกม Community Shield ในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2565 เวลา 5 ทุ่มนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้แชมป์แรกไปครอง แชมป์นี้จะเป็นของลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารก่อนใคร และหากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ